คนถามเรื่อง อะไรบิ๊กเต่าใช่ไหม บิ๊กเต่าร้องเรียน <laughs> อ๋อ เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ย เป็นรองผู้บัญชาการ มา2 ปีแล้วนะครับ หลักเกณฑ์ของตำรวจในการจะแต่งตั้งผู้บัญชาการเนี่ยนะครับ ตามพระราชบัญญัติตำรวจพุทธศักราช 2565 กำหนดไว้ว่าคนที่จะได้รับการพิจารณาเลื่อนขึ้นเป็นผู้บัญชาการคือพลตำรวจโทจะต้อง ดำรงตำแหน่ง รองผู้บัญชาการมาไม่น้อยกว่า2 ปี นะครับ ส่วนคนที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บังคับการจะต้องดำรงตำแหน่ง รองผู้บังคับการมาไม่น้อยกว่า4 ปีนะครับ ตอนนี้บิ๊กเต่านี่เข้าหลักเกณฑ์แล้ว เข้าหลักเกณฑ์ที่จะ ได้รับการพิจารณาเลื่อนขึ้นเป็นผู้บัญชาการ ก็ปรากฏว่าก่อนที่จะ เข้ากตล.เพื่อประชุมพิจารณาแต่งตั้งโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานตอนนี้นายกพักการปฏิบัติหน้าที่ก็เป็นท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรักษาการนายกเป็นประธานแทนนะครับ เขาก็ต้องเข้าบอร์ดกลั่นกรอง พูดง่ายๆให้ชาวบ้านเข้าใจนะกลั่นกรองนะครับกลั่นกรองก่อนว่าใครจะเหมาะสมจะเอาใครเสนอที่ประชุมบ้างนะครับ โดยมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานแล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติก็พิจารณากันไปปรึกษาหารือกันว่าจะพิจารณาเอาใคร มันมีตำแหน่งว่างอยู่18ตำแหน่งระดับผู้บัญชาการนะครับ กฎหมายกำหนดว่าให้นับอาวุโสเลย คือคนที่อาวุโสสูงกว่าเขาเนี่ยลำดับที่1ถึงที่9เนี่ย ต้องให้เขา ไปก่อน ไม่ให้ไม่ได้ ก็ปรากฏว่าความซวยไปตกที่คนที่1นะครับอันดับที่1อาวุโส มีเรื่องร้องเรียนอยู่ที่ปปช.ในที่ประชุมก็บอกเฮ้ยคนนี้อาวุโสสูงสุดก็จริงแต่มีเรื่องร้องเรียน อยู่ที่ปปช.ตัดเขาเลยครับ ตัดเลยตัดไอ้คนที่1เลย แต่ถ้า ผมเป็นกรรมการอยู่ด้วยผมจะบอกว่าที่ประชุมครับ คนที่ถูกร้องเรียนเนี่ยปปช.ยังไม่ได้ชี้มูลว่าถูกว่าผิด ศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าเขาถูกเขาผิดทำไมไปตัดสิทธิ์เขา นะครับทำไมไปตัดสิทธิ์เขา ผมจะให้สิทธิ์ครับ เขาควรจะได้เป็นผู้บัญชาการครับ ผมไม่รู้จักครับไอ้คนอาวุโสสูงสุดเนี่ยแต่ว่าผมจะยึดหลักยึดเกณฑ์อย่างนี้นะครับในส่วนของผมนะครับแต่ท่านอื่นอาจจะมอง หรือปปช.มีมติรับไต่สวนแล้ว อย่างไงรายละเอียดผมไม่ทราบนะครับแต่รู้ว่าคนที่1เนี่ยถูกตัดไปนะครับ9คน จะต้องได้ตามสิทธิ์ไปเป็นผู้บัญชาการส่วนจะไปอยู่ตำแหน่งไหน ได้ดีไหมจะได้เป็นผู้บัญชาการนครบาลผู้บัญชาการสอบสวนกลางผู้บัญชาการภูธร 1 ถึง 9ผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดผู้บัญชาการสันนิบาล ผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองไอ้ตำแหน่งที่มันถือว่า ตำแหน่งหลักเนี่ยนะครับ หรือจะขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการประจำประสานความมั่นคงประสานนายกประสานอะไรนะครับอันนั้นเป็นผู้บัญชาการ ที่ ไม่มีลูกน้องนะครับ ตัวได้เป็นพลโทคนเดียวนะครับรอคิวจะไปย้ายไปลงตำแหน่งหลักนะครับแต่เขาก็ถือว่าเอาไว้ก่อนนะครับก็ยังดีได้ขึ้นนะครับ ส่วนอีก9คนเนี่ย เขาให้พิจารณาจาก หลัก ให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับ1ให้พิจารณาจากความรู้ความสามารถ ให้พิจารณาจากอาวุโส ผลการปฏิบัติงานประกอบกัน เขาไม่ได้บอกว่าให้เอาอาวุโส นะครับเขาไม่ได้บอกว่าให้เอาอาวุโส ไอ้บิ๊กเต่านี่อยู่ในกลุ่ม9คนหลัง ปรากฏว่า มันผ่านบอร์ดกลั่นกรองมาตำรวจมันหาข่าวกันได้ครับก็เช็คกันนะครับคนนั้นก็รู้จักรองผบ.คนนี้ คนนี้ก็รู้จักคนนั้นนะครับ ข่าวมันก็หลุดออกมา ก็ปรากฏว่า จรูญเกียรติไม่มีในรายชื่อ โดย มีการอ้างในที่ประชุมว่า ตัดพวก2 ปีทิ้งไปเลย ตัดพวก2 ปีทิ้งไป คำว่าตัด2 ปีทิ้งคือพวกครบตามหลักเกณฑ์ตามพระราชบัญญัติตำรวจ2565เนี่ย ตัดทิ้งไป นะครับปีที่แล้วก็ตัดทิ้งอย่างนี้แหละครับว่าใครเพิ่งครบใช้คำว่าใครเพิ่งครบตัดทิ้งปีที่แล้วนี่ก็แต่งตั้งมาดีนะครับไอ้บิ๊กต่ายเนี่ยก็แต่งตั้งมาดีนะครับ เอาตามอาวุโสหมดเลยนะครับตามอาวุโสหมดเลยบอกเฮ้ย ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ไม่ต้อง ไปกระตือรือร้นทำงานกันแล้วอยู่กันไปวันๆเนี่ย รออาวุโสอย่างเดียว ก็ต้องไปแก้กฎหมายให้สสแก้กฎหมายว่าการจะขึ้นเป็นพลตำรวจโทต้องเอาอาวุโส 100% มันก็จบก็ไม่มีปัญหา แต่ในเมื่อเปิดช่องว่า ครึ่งหนึ่ง ให้เรียงตามอาวุโส อีกครึ่งหนึ่งเอาความรู้ความสามารถและเอาผลงานมา ไอ้เต่ามันมาเข้าตรงผลงานครับ มันก็ต้องร้องเรียนคุณภูมิธรรมในฐานะเป็นประธานกตล.ว่า ผบ.ตล.กับคณะกรรมการบอร์ด ใช้หลักเกณฑ์อะไรไปตัดคน2 ปี ต้องเอามาพิจารณาด้วย นะครับต้องเอาพิจารณาไม่ใช่เต่าคนเดียวครับคนที่ครบ2 ปีทุกคนต้องเอามาเข้าพิจารณาจะไปวางหลักเกณฑ์ในที่ประชุมบอร์ดไม่ได้ ว่าตัด2 ปี ตัด3 ปีไม่ได้ต้องเอาเขาเข้ามาพิจารณาทุกคน ผมเห็นด้วยกับไอ้เต่านะ ต้องเอาเขาเข้ามาพิจารณาทุกคน ไอ้9 คนหลังเนี่ย ตัดไม่ได้ นะครับตัดไม่ได้ ใครครบหลักเกณฑ์ต้องเอาเข้ามาพิจารณาตอนนี้พิจารณาอาวุโสประกอบอาวุโสประกอบไอ้เต่ามึงไม่เข้าหลักเกณฑ์แล้วไอ้ห่าคนอื่นเขา4 ปีก็มี นะครับคนอื่นเขา4 ปี3 ปีก็มี4 ปีก็มีมึงเพิ่ง2 ปี อ่ะ 50% ไอ้เต่าถูกตัดคะแนนไปแล้วนะเอาผลงาน 50% สมมุติว่าผลงาน 50% ถ้าจะแบ่งก็ได้ถ้าจะให้ความเป็นธรรมกับน้องๆนะไอ้9 คนที่เหลือเนี่ยเอา5 คนเป็นอาวุโสก็ได้ ไล่อาวุโสหน่อยเว้ยเห็นใจไอ้พวกที่อยู่มามันก็ทำงานเหมือนกันนะครับให้ไปสัก5 คน นะครับ ส่วนอีก4 คนหลังเนี่ย เอาผลงานเอาว่ามาสิไอ้ระดับเพิ่งครบ2 ปีมาแล้วเนี่ยใครผลงานเด่น เป็นที่ประจักษ์ ที่สังคมตำรวจยอมรับ ที่สังคมชาวบ้านยอมรับผลงานเป็นที่ประจักษ์นะ บางคนมันไม่ทำอะไรครับ เช้าไปเย็นกลับอยู่ประคองไปรอวันเกษียณ รออาวุโสเดี๋ยวกูก็ได้เลื่อน พอได้เลื่อนตำแหน่งก็ ไม่ทำอะไรครับ เก็บเงินอย่างเดียว เก็บเงินอย่างเดียวแต่ไอคนที่ทำผลงานเนี่ย แต่ละคดีที่ทำเนี่ยท่านรู้ไหมครับ มันต้องควักกระเป๋าส่วนตัว นะครับมันต้องควักกระเป๋าส่วนตัวนะ ยกตัวอย่างคดี พระอลงกตเนี่ย เวลาจะไปจับเนี่ย เด็กมันต้องทำงานกันทั้งวันทั้งคืนนะครับรวบรวมพยานหลักฐาน มันก็ต้องควักสตังค์ซื้อข้าวเลี้ยงลูกน้อง40 กว่าคนเนี่ย ทีมงานเนี่ยเอ้ยนี่ไว้กินข้าวกันนะเดี๋ยวนั่นไอ้ฝ่ายสืบสวนบอกนาย นะครับเบสแม่นไปขึ้นโน่นแล้วครับสระแก้วเฮ้ยมึงขับรถไปสิไปกัน7 คน 8 คนตามไปสระแก้วสิ ไปไล่เบสมันก็ต้องควักค่าน้ำมันให้ลูกน้อง เป็นเบี้ยเลี้ยงเอาไป10,000มันเอาเงินมาจากไหนอะนอกจากเงินออมที่มันเก็บไว้ส่วนตัวนะ มันก็ทุ่มเท นะครับอ้าวอีกทีมนึงไปเฝ้าที่ลพบุรีเว้ยอีกทีมไปเฝ้าหมอบีเว้ย มันต้องไปเฝ้าถึง23ทีม23ทีมอย่างน้อยทีมก็ 5,000 เป็นเงินเท่าไหร่ ไอ้นี่ควักเงินส่วนตัว และมันไม่ได้มีหน้าที่ไปเก็บส่วยอะไรกับเขาได้ นะครับ ผลงานเป็นที่ประจักษ์ ก็ต้องเอามาพิจารณาเด็กมันจะได้กระตือรือร้นทำงานแข่งกัน เหมือนในคนที่คุมลูกน้องไปปะทะ คู่กับแม่ทัพภาคที่2มันมีตำรวจตระเวนชายแดนอยู่นะครับ ไอ้อย่างนี้ก็ต้องเอาเขามาพิจารณา นะครับ ไม่นั้นมันอยู่ประคองตัวกันครับนี่พูดพี่เรวัชพูดในฐานะที่เป็นตำรวจเก่า นะครับ มันก็ต้องเอาเขามาพิจารณาครับ ส่วนเขาจะได้ไม่ได้อย่าไปตัดเขาครับ นะครับ การใช้หลักอย่างนี้ มันจะทำให้กระตือรือร้น และจะได้คนที่มันเหมาะกับงานนะ อย่าไปตัดครับส่วนเขาไม่ได้ก็เฮ้ยพิจารณาทุกคนแหละตั้งแต่2 ปีขึ้นมาครบแล้วอย่าไปพูดคำว่าตัดนะฮะผมไม่รู้ว่ามีคำพูดนี้เปล่าแต่ข่าวมันออกมาว่าตัดนะครับ นี่จรูญเกียรติเขาเลยต้องร้องส่วนเขาจะได้ไม่ได้อยู่ที่ ในที่ประชุม พิจารณานะครับว่าผลงานของจรูญเกียรติที่ผ่านมาเนี่ย สมควรได้ไหม นะครับสมควรได้หรือไม่ได้นะครับถ้าไปตัดเขานี่มันผมก็มองว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ คนอื่นจะมีความเห็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมมีความเห็นอย่างนี้นะครับผมมีความเห็นอย่างนี้นะครับ ผมเองไม่ได้เป็นกตล.นะครับคือผมมาจากการเลือกตั้งเหมือนกตล.ผู้ทรงคุณวุฒิแหละครับ พวกที่ได้ เขาจะไล่ลำดับมาก่อนนะครับใครอันดับได้เลือกตั้งได้อันดับหนึ่งก็เขาก็เลือกไปเป็นกตล.กันนะครับเพราะมันงานไม่หนักนะครับเดือนหนึ่งประชุมครั้งหนึ่งนะ ผมได้อันดับ น้อยกว่าเขานะครับผมก็มาเป็นกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจมันต้องทำงานทุกวันไงนะครับมันต้องทำงานทุกวันนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปนั่นนะครับแต่ถ้าตำรวจทำผิด หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อันนี้ร้องมาอันนี้เข้ามาคณะกรรมการไต่สวนชุดผมครับที่จะพิจารณาโทษนะครับ ตั้งแต่10ตำรวจตรีไปถึง พลตำรวจเอกครับ นะครับใครไม่ได้รับความเป็นธรรมตำรวจคนไหนไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ร้องมาได้ ร้องมาได้นะครับ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวนะวันนี้วันที่26 28ก็รู้เรื่องแล้วครับ จรูญเกียรติจะได้หรือไม่ได้นะครับ จรูญเกียรติจะได้หรือไม่ได้นะฮะ แต่ว่ามันก็มองที่ท่านก็มองที่ระดับรองผู้บัญชาการเนี่ย ผลงานเป็นที่ประจักษ์ ต่อสื่อมวลชนกับชาวบ้านเนี่ยมันมีใครบ้างอะ มันมีใครบ้างอะ อ้าว ย้อนผลงานไปไม่ใช่เอา เร็วๆนะย้อนไปปี2ปีเนี่ยนะครับ ถ้าเด็กมันทำงานก็ต้องให้เขาครับ ถ้าไม่ได้ให้หน่วยหลักมันก็ให้เป็นผู้บัญชาการเอาตีนแตะพื้นเขาไว้ก่อนนะครับ ปีหน้ามีตำแหน่งว่างก็ค่อยว่ากันถ้างั้นนี่ เดี๋ยวมันไม่มีคนทำงานนะท่านผบ.ตร. ผบ.ตร.ปีหน้าท่านก็จะเกษียณแล้วนะครับ เหมือนกับตำแหน่งผู้บังคับการแหละครับ ผู้บังคับการนี่เขาให้ ถ้าอาวุโสเขาให้ 30% ผู้บัญชาการนี่อาวุโสให้ 50% นะ ปีที่แล้ว ก็บอกว่าใครเพิ่งครบ4ปีไม่ให้ขึ้นเป็นผู้การ แต่มันก็มีคนหลุดนะครับเส้นดี เอ้าท่านชี้แจงมาหน่อยสิว่า ไอ้4ปีที่ท่านบอกว่าไม่คนอื่นไม่พิจารณาเนี่ย และไอ้นั่นทำไมได้ท่านก็ชี้แจงไม่ได้ ผมรู้ ว่าท่านชี้แจงไม่ได้ว่าทำไมให้เขา ก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยครับ ไม่ได้เก่งครับ ไม่ได้มีผลงานอะไรเลย แต่ว่า เส้นดี ตั๋วดี เราไม่ว่ากันผมรู้ว่าเพราะอะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ พอปีนี้บอกว่าเฮ้ย ไอ้พวกครบ4ปีไม่ให้ขึ้นเป็นผู้การนะ ปีนี้มาตัด อีกว่าไอ้4ปีไม่ให้ 5 ปีไม่ให้นะครับจะเอาพวก6ปี โอ้ยถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมีหลักเกณฑ์แล้วครับ หลักเกณฑ์พระราชบัญญัติตำรวจเนี่ยกว่าจะออกมาได้กตล.กว่าจะออกกฎไปได้ ต้องยึดหลักเกณฑ์นี้เข้าไว้ครับเพื่อองค์กรเราจะได้อยู่รอด ผมเองชอกช้ำกับการแต่งตั้งตำรวจมา ตลอดนะครับ เมื่อก่อน สมัยผมนะครับย้อนไปตั้งแต่ปี 2728 เขาก็กำหนดว่า ถ้าเป็นรองสารวัตรมา ถ้าจบปริญญาตรีต้อง5-7 ปีถึงจะมีสิทธิ์พิจารณา ถ้าปริญญาโทก็6ปีปริญญาเอกก็5ปีนะครับ แต่พอส่งไปให้หน่วยพิจารณา หน่วยบอก เฮ้ย7 ปีไม่เอาเอาพวก10 ปี บางปีผู้บัญชาการบอกไม่เอาเอา11 ปี เอ๊ะมันหลักเกณฑ์ก็หลักเกณฑ์เขาออกมาอย่างไงก็ต้องเอาอันนั้นเด็กมันจะได้แข่งกันทำงานนะครับ ผมไม่ไปเข้าหลักเกณฑ์แล้วครับ จบปริญญาโทแทนที่จะ6 ปีได้เป็นสารวัตรผมฟาดไปสัก13 ปีนะครับ มา13 ปีครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่น้อยใจในโชคชะตาเพราะว่าเสือกไปตรวจค้น รถรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแล้วเขาเป็นผู้บังคับบัญชาผมนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็อยู่มันถือว่าโตมาแบบตันๆและโตมาแบบแกร่งๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมทุ่มเททำงานไง ทุ่มเททำงานทุ่มเททำงานนะครับตำรวจเนี่ย ท่านสังเกตนะครับ มันไม่ชมว่าใครเก่งกว่ามันแล้วครับ ไม่มีตำรวจคนไหนชมว่าคนนั้นเก่งกว่าคนนี้เก่งกว่ามีแต่ด่าโอ้ยกระจอกไอ้ห่าแม่งใครก็ทำได้กระจอกนะครับ เป็นอย่างนี้จริงๆครับสังคมตำรวจนะครับ ผมเนี่ยพอมี FC อยู่บ้าง แต่ท่านเชื่อไหม FC ผมเนี่ย ไม่มีตำรวจเลยนะแทบจะไม่มีตำรวจเลยนะครับ แทบจะไม่มีตำรวจเลยครับ มีตำรวจก็เป็นพวก ตำรวจเด็กๆนะครับพวก ในร้อยตำรวจใหม่ๆหรือพวก10 ตรีใหม่ๆไอ้อย่างนี้จะมาขอถ่ายรูปอะไรนี่นะครับ นะฮะ หรือพวกที่ ไม่ได้อยู่สายสืบสวนปราบปรามนะครับ ก็มีเหมือนกันเว้ยก็มีรองผบ.มาขอถ่ายรูปเหมือนกันผู้ช่วยผบ.ผู้บัญชาการหลายๆท่านมีเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่มันคิดว่ามันเหาะเหินเดินอากาศได้มันเก่งกว่าคนอื่นทั้งนั้นนะครับ เวลาจะไปทำคดีอะไรเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ นะครับไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับ ไปเปรียบเทียบให้ชาวบ้านเนี่ยเขาดูไม่ออกแล้วครับ เขาบอกอ้าวให้มาตีลังกากลางอากาศกันที่แบบไอ้จาพนมเนี่ย ท่านคิดว่ามนุษย์ก็มีสองขามีสองมือเหมือนกันนะแต่อีกคนมันโดดตีลังกากลางอากาศได้อะ อีกคนทำไม่ได้มันก็ต้องให้คนที่มันตีลังกากลางอากาศได้ และตำรวจฝ่ายสืบสวนนี่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะครับ เวลาจะได้พยานหลักฐานมาเพื่อเอาคนร้ายเข้าคุกเนี่ย ลำบาก ใช้คำว่าลำบากช่วยให้คนรอดคุกเนี่ยง่าย ช่วยให้คนรอดคุกนี่ง่ายครับ แต่จะเอาคนเข้าคุกเนี่ยลำบาก การแสวงหาพยานหลักฐานถ้าไม่ชอบด้วยกฎหมาย ตำรวจก็มีความผิดติดคุกติดตาราง ศาลก็ไม่รับฟัง เพราะนั้นลำบากทุ่มเท ทำคดีมาเนี่ย 40 กว่าวันนะครับ ไม่ได้หลับได้นอน คือจะงีบได้ตอนระหว่างเดินทางและพักระหว่างเดินทาง ไม่ได้อยู่กับครอบครัวครับ40 วัน 49 วันเนี่ยไม่ได้อยู่กับครอบครัวครับ เสื้อผ้ามีไปก็ซักในโรงแรมเอาให้แห้งแล้วสะบัดตากไม่ต้องรีดนะครับผ้ากำม้าผืนนึงก็ไปเปลี่ยนที่อยู่ไปคนร้ายไปไหนก็ต้องเกาะไปเกาะไปตามไปสะกดรอยตามกันไป นะครับ แต่ไอ้พวกชุบมือเปิบมันมีครับ ชุบมือเปิบเนี่ยพอเขาจับคนร้ายได้อะไรได้มาแต่งตัวโก้เครื่องแบบเลยมานั่งแถลงข่าวเอาหน้า แล้วก็บอกว่าเป็นผลงานมัน มีครับบางคนเราจับได้นุ่นไกลเลยเฮ้ยมึงรีบเอาผู้ต้องหามากูจะแถลงข่าว แล้วก็ไปบอกผู้บังคับบัญชานี่ผลงานผมครับ ไอ้เราก็อยากจะไปด่าเหลือเกินนายอย่างนี้ตังก็ไม่เคยให้เราสักบาทหนึ่ง เงินไปนอนโรงแรมก็ไม่มีต้องไปนอนปั๊มน้ำมันอ่ะข้างปั๊มน้ำมันอ่ะ นอนในรถเอาบ้างแต่ถ้าจะอยู่จุดนั้นหลายๆวันก็ต้องไปกางเต็นท์เอา กางผ้าใบแล้วก็นอนหลังปั๊มทำไมต้องไปนอนหลังปั๊มรู้ไหมมันมีห้องน้ำห้องท่ามีห้องส้วมเข้ามีร้านอาหาร แล้วเวลารถลูกน้องจอดอะไรจอดจะเคลื่อนไปจุดนั้นจุดนี้มันไม่เป็นที่สงสัยนะครับก็ต้องไปบอกเจ้าของปั๊มเขานะครับ ว่าขออาศัยตรงนี้หน่อยเนี่ยชีวิตนักสืบ ถ้าใคร พอมีสตังค์หน่อยก็ได้นอนโรงแรมโรงแรมไม่ได้ไปนอนโรงแรมดีๆได้หรอกครับนอนโรงแรมจิ้งหรีด ผมก็ไปนอนโรงแรมจิ้งหรีดยันเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด ขึ้นไปเชียงรายไปฝางไปแม่ฮ่องสอน ไปเชียงแสน โรงแรมไหนที่เซลนอนก็จะไปนอนโรงแรมนั้นคืน500 600นะครับ แต่ถามว่าเบิกได้ไหมมันเบิกได้แต่เวลาทำเบิกเนี่ยมันไม่ทันครับมันไปด่วนฮะมันต้องไปด่วนฮะมันต้องไปด่วน นี่คือหัวอกของตำรวจนักสืบนะแต่ถ้าคนไม่ได้ทำงานก็รอตรงนี้ครับเดี๋ยวเขาแถลงข่าวกูแจมเข้าไปด้วยแล้วเอารูปถ่ายมันทำ report รายงานเลยว่าเนี่ยผลงานมัน1 2 3นะครับ ผู้บังคับบัญชาชั้นสูงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพี่ต่ายปีหน้าคือเกษียณแล้วลองดูน้องคนไหนมันทำงานดีๆก็ให้มัน นะครับพี่เรวัตไม่รังเกียจเลยใครจะได้มันน้องๆทุกคนแหละครับ <laughs> นะครับมันน้องๆทุกคนแหละครับนะ มาก็ปีที่แล้วต่ายทำดีแล้วนะ ทำดีแล้วคือให้แม่นตามอาวุโสหมดเลยนะครับ ตอนนี้ไอ้คนนี้มันอุตส่าห์ทุ่มเททำงานก็ลองพิจารณามันบ้างที่ประชุมเขาจะให้ไม่ให้ก็นะ ลองพิจารณาดูนะครับวันนี้ก็ปกติผมจะไม่ เดี๋ยวนะ ดูคำถามในนี้หน่อยนะครับ มันอยู่ที่บุญวาสนาจริงๆครับเราจะได้ ตำแหน่งอะไรยศอะไรเนี่ยมีน้องคนหนึ่งนะ นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น49นะครับ เป็นนายเวรเดี๋ยวผมจำชื่อไอ้น้องไม่ได้นะเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับก็ขอแสดงความเสียใจของน้องด้วยเป็นนายเวรของพี่ธนีเก่าอะนะครับ เป็นนายเวรพี่ธนีฮะ แล้วไปเป็นผู้การสุราษฎร์ ไอ้นี่อนาคตรุ่งเลยนะถือว่าครบขึ้นเลยนะตาม step นะ ตาม step นะครับมันรุ่น49 49 49มันเป็นผู้การมา3ปี และขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการนะครับแต่รองผู้บัญชาการภาค9แล้วท่านเพิ่งเสียชีวิตนะครับ ป่วยเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าป่วยเป็นอะไรร่างกายแข็งแรงครับโอ้โห ไม่น่าเลยครับตายแล้วเด็ก49นี่มันรุ่นพี่ลูกชายผม2รุ่นนะลูกชายผมไอ้คนโตรุ่น51เป็นรองผู้บังคับการมา6ปี6ปีแล้วนะครับปกติ4ปีมันต้องขึ้นนะครับ4ปีต้องขึ้นตามหลักต้องเป็นผู้การมาแล้ว2ปีปีนี้ขึ้นปีที่3นะครับปีหน้าต้องขึ้นรองผู้บัญชาการ มันอยู่ที่บุญวาสนาลูกมึงเสือกเกิดเป็นลูกเรวัต นะ คุณปู่เราเป็นชาวนา คุณย่าเป็นชาวนา นะครับ ไม่ได้มีชาติตระกูลกับเขา ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับได้แค่นี้ก็ดีแล้วอยู่ที่บุญวาสนาอย่าไปเสียใจแต่ลูกผมไม่ซีเรียสครับเขาก็ปรงฮะ เดี๋ยวก็ปรงครับ อยู่กันอีก10ปีก็เกษียณแล้ว10ปีก็เกษียณแล้วครับมันจะได้ตำแหน่งอะไรก็ช่างมันนะครับ ไม่เป็นไรถ้าโลภแล้วทุกข์ รุ่งๆไปเนี่ยแบบน้องคนเนี้ย ครบขึ้นเลยนะครบหลักเกณฑ์4ปีเขาได้ขึ้นผู้การเลย เป็นผู้การ3ปีเขาได้ขึ้นรองผู้บัญชาการเลยแล้วต้องไปเสียชีวิตในขณะที่ร่างกายแข็งแรง สูงใหญ่สง่างามอดีตผู้การสุราษฎร์จำชื่อน้องเขาไม่ได้ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วยนะ อนาคตกำลังรุ่งเลยนะครับอนาคตกำลังรุ่งเลยนะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยนะไอ้คนเนี้ย นะครับ โอ้แต่ไม่ได้อะ ไม่ได้แล้วครับไอ้รุ่น49ที่ว่าเพิ่งเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่ารุ่น51มัน รุ่น50รุ่นน้องไอ้น้องที่เสียชีวิตไปเนี่ยท่านสำราญ <laughs> ท่านสำราญนวลมานะสำราญขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ และท่านก้องจิรภพภูริเดชนี่ก็รุ่น50ขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว แล้วสำราญไปเกษียณโน่นปี76บิ๊กก้องเกษียณปี79นะครับเพราะนั้นไอ้พวกอื่นนี่ไม่ต้องแล้วครับ ได้เกษียณผู้การเกษียณผู้บัญชาการนี่ก็บุญตายห่า แต่อย่าไปอิจฉาสำราญกับบิ๊กก้องนะ อดีตชาติเขาทำบุญมาเยอะ นะครับอดีตชาติเขาทำบุญมาเยอะ และผลงานเขาก็เยอะ แล้วก็เป็นคนดี มีสัมมาคารวะมนุษยสัมพันธ์ดีไม่แอ๊กไม่เบ่ง ไม่มีพิษมีภัยกับพี่กับน้องมีพิษมีภัยกับคนร้ายเท่านั้นน่ะเพราะนั้นก็ดีใจด้วยดีใจกับ ท่านสำราญนวลมาด้วยนะครับ ท่านก้อง จิรภพภูริเดชนะครับสำราญนี้ผมก็เห็นมาตั้งแต่ร้อยตำรวจตรีครับเป็นทีมงานของท่านพลตำรวจเอกสันสนุตานนท์ด้วยกันนะครับ เมื่อก่อนผมก็ถือว่าเป็นขาใหญ่ <laughs> สำราญเขายังเด็กๆนะครับยังเป็นร้อยโทอยู่นะฮะมา อีกคนหนึ่งเนี่ย ผมก็มองว่ามันน่าได้เป็นนายพลนะ คือไอ้หนุ่ย ตามนายกมาเนี่ยตั้งแต่นายกทักษิณนายกสมัครนายกสมชายนายกเศรษฐานายกยิ่งลักษณ์ มันจะพรรคการเมืองฝ่ายไหนอะไรก็ช่างไอ้หนุ่ยนี่มันรุ่นอะไรก็ไม่รู้รุ่น48แล้วมั้ง เพื่อนฝูงเข้าไปหมดนะครับมันเหนื่อยนะไม่ได้พักได้ผ่อนนะ แต่ไม่เจริญกับเขาครับเดี๋ยวก็ โดน ออกไปบ้างเดี๋ยวก็โดนนั่นบ้างทั้งที่อยู่ใกล้ชิดขั้วอำนาจนะ ถ้ามันจะต้องขึ้นเนี่ยก็ต้องให้มันขึ้นครับมาเนี่ยนะตำรวจมันต้องทำหน้าที่ เขาคัดตัวไป จะไปปฏิเสธก็ไม่ได้ เหมือนกับผมเป็นข้าราชการตำรวจนะ เขาคัดตัวผมให้ไปอารักขาบุคคลสำคัญ มันก็จำเป็นต้องไปทำหน้าที่ครับไม่ใช่ตัวเองไปเสือก นะครับ เราพี่ๆน้องๆกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะครับ ผมขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับ บารมีของ พระสยามเทวาธิราชบารมีของพระแก้วมรกตบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน พบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ